Random ธาตุดินนะคะ ใจเขายังมีเราหลงเหลืออยู่แค่ไหน เดี๋ยวเรามาเปิดไพ่ไปพร้อมๆกันนะคะ หัวข้อนี้มีดราม่าแน่นอน เพราะว่าการตั้งหัวข้อของกวางเนี่ยไม่ได้ฮิวใจอะไรเลยนะคะ คือมันเป็นการสุ่มเล่าเรื่องจากไพ่แนวทางที่กวางอ่านไพ่คือการเล่าเรื่องราวจากไพ่นะเพื่อนๆ ฉะนั้น กวางก็ไม่ได้กำหนดเรื่องราวขึ้นมาว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นนะ ก็อ่านไปตามไพ่เลยนะคะ ว่าโครงสร้างเรื่องราวมันจะเป็นในลักษณะแบบไหน ใช่ว่ามันจะสามารถตรงกับทุกคนได้ เพราะว่าเป็นการสุ่มไม่ใช่การดูดวงส่วนตัวนะคะเพื่อนๆ โอเคนะ ถ้าการพยากรณ์ของกวางนะคะ จะสามารถช่วยเพื่อนๆได้ในบางคนก็ยินดีเสมอนะคะ แต่ก็ไม่ควรเอาการตัดสินใจ อะไรจากไพ่นะคะ ไปเป็นทั้งหมดของชีวิตความรักของตัวคุณเองนะ ฉะนั้นดูไพ่กันอย่างมีสตินะคะ Random ใจเขายังมีเราหลงเหลืออยู่แค่ไหนคะธาตุดินมังกรพฤษภกันแต่ว่าเดี๋ยวเราจะขอเปิดสถานการณ์ความรักให้กับธาตุดินหน่อยนะ สถานการณ์ความรักธาตุดินช่วงนี้เป็นยังไงบ้างคะ2ไม้เท้านะคะ5ไม้เท้า อีลุงตุงนางมาก ช่วงนี้ทะเลาะกันขัดแย้งกันนะคะ ราชาดาบ มีคนนึงใช้อารมณ์ อีกคนนึงใช้เหตุผลเหนื่อยไม่ไหวแล้วธาตุดิน แบกอารมณ์แบบนี้ต่อไปไม่ไหวแล้ว คุณเริ่มจะตั้งขอบเขตกับความสัมพันธ์นี้แล้วนะ8เหรียญเริ่มอยากจะมาโฟกัสที่ตัวเองแล้ว เริ่มไม่อยากที่จะแบกความรับผิดชอบอะไรเกี่ยวกับความสัมพันธ์นี้แล้ว เพราะว่าคุณรู้สึกว่ามันเหนื่อยเกินไป แล้วเวลาที่คุณรู้สึกแย่หรือรู้สึกไม่ดีตรงไหน มักจะเป็นตัวคุณเสมอที่จะแบกความรับผิดชอบ ความรู้สึกนั้นด้วยตัวเองนะคะ โดยที่เขาอาจจะไม่เคยช่วยคุณแบกความรู้สึกแย่ๆตรงนี้เลย แสดงว่า take action ของเขากับเราอาจจะมีความขัดแย้งกันไม่เข้าใจกันนะ จากไพ่ตรงนี้ ดูธาตุดินเหนื่อยจังเลยยังไงก็ไม่รู้อะ แต่ธาตุดินเป็นคนดันทุลังนะ บอกตรงถ้าคุณได้เลือกแล้วรักแล้ว ต่อให้จะเจอสถานการณ์แย่ๆแค่ไหน toxic แค่ไหนคุณก็จะไปต่อให้สุดตัว คือธาตุดินเป็นคนที่มีความอดทนสูงมากๆ คุณเป็นคนให้สุดจริงๆนะ ในเรื่องของความสัมพันธ์น่ะ คือจะพยายามอยู่แบบนั้น ต่อให้เจออุปสรรคอะไรก็จะพยายามอยู่แบบนั้นน่ะ ถึงแม้ว่าตัวเองจะไม่ไหว แต่ก็จะทำให้ดีที่สุดจนกว่าเขาคนนั้นจะเดินออกไปจากชีวิตเราเองหรือเปล่า คือธาตุดินเป็นคนที่ไม่ move on ไปจากใครก่อน นอกจากคนคนนึงจะยอมแพ้ไปเองนะคะ สถานการณ์ความรักจะเป็นแบบนี้ แล้วธาตุดินคุณน่าจะเครียดเรื่องงานด้วยไหม ความรับผิดชอบหน้าที่ในชีวิตเรามันเยอะมาก ฉะนั้นการที่คุณจะมีความรักคุณก็อยากให้ความรักเป็นพื้นที่ปลอดภัย เป็นที่พักใจสำหรับคุณนะคะ อารมณ์ประมาณว่าไม่ต้องมาช่วยฉันแบกอะไรก็ได้ แต่อย่างน้อยช่วย support ทางด้านอารมณ์แล้วก็กำลังใจให้คุณหน่อยได้ไหม นะ คุณอาจจะขาดในเรื่องของ การถูก support ด้วยความรู้สึกดีๆอะนะ แต่พอมีความสัมพันธ์เข้ามา ถ้าคุณรู้สึกว่าต้องมาแบกภาระความรู้สึกของใครอีกอะค่ะ คุณก็มองระยะยาวเลยนะว่า มันจะเหนื่อยเพิ่มไปอีกเพื่ออะไรเนี่ย แต่ด้วยความที่ธาตุดินคุณเป็นคนที่จริงจังกับความสัมพันธ์นะคะ คุณก็จะไปต่อแบบนั้นน่ะ ต่อให้เหนื่อยยังไงก็แล้วแต่มันบ่นไม่ได้ไง เพราะว่าเราเลือกของเราเองอะนะธาตุดิน 10 ไม้เท้ามาจากไหนเนี่ย ความสัมพันธ์ตอนนี้เหรอ 3 ดาบ เป็นเรื่องของความรู้สึกล้วนๆเลย เป็นความรู้สึกแบบไม่ค่อยมี passion ในเรื่องกำลังใจจากใครคนนั้นเลยอะ คุณเหนื่อยมากพอแล้วกับการใช้ชีวิตประจำวันยังต้องมาเหนื่อยใจกับความสัมพันธ์อีกอะค่ะ ตอนนี้คุณน่าจะนิ่ง คุณน่าจะถอยจากปัญหานั้นแล้วอะ คุณน่าจะ เงียบเพื่อมาอยู่กับตัวเอง หรือกำลังเยียวยาความรู้สึกของตัวเองในเมื่อเขาไม่สามารถเป็นพื้นที่ปลอดภัยให้กับเราได้ เราก็ ต้องเลือกที่จะสร้างพื้นที่ปลอดภัยให้กับตัวเราเอง คุณก็เลยเป็นฝ่ายเงียบมากกว่า แต่การเงียบของคุณไม่ได้แปลว่าคุณจะทอดทิ้งนะ ไม่ได้แปลว่าทุกอย่างมันจะจบหรืออะไรไม่ใช่ค่ะ คุณเงียบเพราะว่าคุณจะต้องมาปรับอารมณ์ตัวเองก่อนน่ะ ธาตุดิน คือคุณสู้ต่อไม่ไหวแน่นอน ถ้าเรายังจะต้องแบบทะเลาะกันอยู่แบบนี้ค่ะ ฉะนั้นการเงียบบางทีมันอาจจะดีกว่าการที่เราเคลียร์กันเลยอะ การเคลียร์กันเลยถ้ามันไม่ใช่จังหวะ ที่อยู่ในอารมณ์ที่ดีอะ ยังไงมันก็ทะเลาะกันอยู่ดี ยังไงมันก็ไม่มีวันเข้าใจกัน ฉะนั้น ถ้าคุณสบายใจแล้วนะคะ อยู่ในจุดที่โอเคแล้วการเคลียร์มันอาจจะเกิดขึ้นได้ ทุกอย่างมันอาจจะเข้าใจกันก็ได้ มันกลับกลายเป็นว่าตอนนี้คุณรู้สึกว่ายิ่งเคลียร์ทำไมมันยิ่งแย่ยังไงก็ไม่รู้ โอเคค่ะ ธาตุดิน ธาตุดินมาดูสิ มาดูฝั่งเขาหน่อยก็แล้วกันว่าสถานการณ์ฝั่งเขาอะที่มีต่อตัวคุณอะเป็นยังไง สถานการณ์ฝั่งเขาที่ มีต่อตัวคุณเขายังไงกับคุณคะธาตุดิน ใครคนนั้นอะ Chariot โอ้เขาเป็นคนที่มีอีโก้สูงไหมเนี่ย เป็นคนที่เชื่อมั่นในตัวเองสูง เขาอยู่ในจุดที่ไม่ฟังใครเลยแม้กระทั่งคุณ คือคุณไปออกความเห็นที่ขัดแย้งกับเขาไม่ได้นะเนี่ย เขาค่อนข้างที่จะไม่ฟังคุณเลยนะเนี่ยธาตุดิน เห็นปะสองดาบ เขาเชื่อมั่นในตัวเอง คือปิดหูปิดตานะคะ ไม่ฟังความคิดเห็น ไม่ฟังความรู้สึกของคุณ ไม่เข้าใจความรู้สึกของคุณ แต่เขาต้องการให้คุณเข้าใจความรู้สึกของเขา แบบที่มันไม่แฟร์ไหมอะ สองดาบ 8ไม้เขาใช้อารมณ์เอาแต่ใจตัวเองป่ะช่วงเนี้ย คือเขาเป็นคนที่นึกอยากจะทำอะไรก็ทำอะ โดยที่ไม่มองความรู้สึกของเราเลยว่าเรารู้สึกยังไง นะคะ หรืออาจจะมาสร้างความกดดันแรงกดดันให้เราทำตามใจเขาอีกอะ ในขณะที่ชีวิตเรามันก็เหนื่อยอยู่แล้วอะธาตุดิน และทำไมเราจะต้องมาแบกอารมณ์ความรู้สึกของคนที่ไม่พยายามจะปรับตัวเพื่อเราบ้างอะ มีแต่ธาตุดินหรือเปล่าที่คุณเองพยายามปรับตัวเพื่อเขา คุณรู้สึกเหนื่อยมากๆเลย อารมณ์เขามัน toxic สำหรับคุณเกินไปเนี่ย สี่เหรียญเนี่ยเห็นปะ เฮ้อ ก็เหนื่อยจริงๆนะธาตุดิน เขาปิดประตู เพื่อที่จะทำความเข้าใจกับคุณเลยอะคือไม่ยอมฟังเหตุผลอะไรทั้งนั้นเลยอะค่ะ เหมือนกับว่าเขาเอาตัวเองเป็นจุดศูนย์กลางของจักรวาลบนโลกใบเนี้ย มันทำให้ธาตุดินคุณรู้สึกเบื่อนะเนี่ย การที่คุณถอยเนี่ยคุณเบื่อนะ คุณไม่ได้ทิ้งเขานะคะ ในเมื่อ เรื่องราวที่เราคุยกันหรือว่ามีบทสนทนากัน มันไม่สามารถที่จะเข้าใจกันได้ ก็ไม่ต้องไปทำความเข้าใจมันหรอก ก็ต่างคนต่างปล่อยเบอร์ไปแบบนั้นแหละ เพราะว่าปัญหาเนี้ยมันเหมือนยิ่งคุยยิ่งขัดแย้ง และอะไรก็ตามยิ่งคุยยิ่งขัดแย้ง คุณยิ่งไม่อยากจะเคลียร์ คุณเลือกที่จะเงียบและถอย และตอนนี้น่าจะเป็นฝ่ายธาตุดินที่คุณเงียบและถอยจริงๆนะคะ เขาอาจจะงงไหมล่ะ สองดาบเขางงใช่ไหมว่าคุณเงียบไปทำไม เขางงใช่ไหมคะ The Fool เขามองว่าคุณหนีปัญหา เขาอาจจะเข้าใจว่าคุณหนีปัญหาหรือเปล่า จริงๆคุณไม่ได้หนีปัญหานะ <laughs> คุณหนีจากสภาวะความรู้สึกที่มันแย่แล้วความรู้สึกที่มัน toxic ต่างหาก นะคะ ฉะนั้นการที่เราจะมาเคลียร์กันหรือทำความเข้าใจกันมันต้องเริ่มต้นจากความรู้สึกที่ดีก่อนไหมอะ คือต่างคนต่างแรงต่างคนต่างรู้สึกแย่แล้วมันจะเคลียร์กันยังไงอะ แต่เขากลับมองว่าเราหนีปัญหา หรือส่วนใหญ่เขาก็อาจจะโทษธาตุดินด้วยซ้ำไป มีความโทษ มี เนี่ยเห็นว่า มีความที่เขาเอาความคิดตัวเองเป็นใหญ่นะ The Moon เพราะไพ่ชาริออตมาบอกถึงการใช้อำนาจอยู่แล้วเห็นไหมอัศวินไม้เท้าเนี่ย ชัด ก็คือบอกเลยว่าคนที่มีเหตุผลมากที่สุดคือธาตุดินส่วนเขามักจะใช้อารมณ์ นำเหตุผลนะ บางทีอารมณ์ของเขาเขาอาจจะเข้าใจ ตัวเองผิดไปอะว่าเขาใช้เหตุผลกับคุณแล้วแต่จริงๆไม่ใช่ทุกอย่างที่เขาถ่ายทอดมาทั้งหมดอะมันเป็นการใช้อารมณ์ล้วนๆเลย โอเคฉะนั้นเราเข้าใจละมาดูซิว่าเขารู้สึกยังไงกับคุณอ้าว เขารู้สึกยังไงกับธาตุดินคะตอนนี้รู้สึกยังไงกับธาตุดิน อ่ะ เขารู้สึกว่าคุณหนีอ่ะคุณไม่รับผิดชอบ คุณไม่รับผิดชอบในปัญหาเนี้ย ไม่รับผิดชอบเรื่องราวที่ถกเถียงกันในสิ่งที่มันเกิดขึ้นน่ะ คุณเอาแต่หนีเดินออกไปจากปัญหาเนี้ยค่ะ Temperance นะคะ คุณไม่อยากคุยกับคนที่อารมณ์เสียบ่อยๆคุณไม่อยากคุยกับคนที่ใช้อารมณ์นะ เขารู้สึกยังไงกับธาตุดินนะคะ เขาเป็นคนจู้จี้จุกจิกปะชอบ เอาคำตอบจากเราเร็วๆอะเหมือนกดดันหรือบังคับให้เราเลือกอะไรสักอย่างหนึ่งอย่างเงี้ยค่ะ เห็นด้วยกับเขาไหมในสิ่งที่เขาพูดอะไรประมาณเนี้ยทุกครั้งไม่ว่าจะเป็นเรื่องเล็กเรื่องน้อยอย่างเงี้ย เหมือนเขาต้องการเค้นคำตอบจากเราซึ่งตัวธาตุดินคุณเป็นคนที่ละเอียดอ่อนในเรื่องของความคิดเป็นคนที่ใช้เหตุผลแต่เขาใช้อารมณ์อะแล้วช่วงเวลานั้นคุณต้องการใช้สมาธิต้องการใช้ความคิดและถ้าเขามาบีบบังคับให้เราตอบอะไรอย่างเงี้ยมันทำให้เรารู้สึกแบบ ไม่ดีอะไม่ดีกับตัวเขาเองอะค่ะฉะนั้นบางทีการที่คุณหนีเพราะว่าคุณไม่อยากจะรู้สึกแย่ กับเขาไปมากกว่านี้อะค่ะเหมือนกับแค่นี้มันก็เกินพอแล้วไหมสำหรับคุณอะ เนี่ยมันเป็นพลังงานไพ่ของความเหนื่อยอะนะ เนี่ย7ถ้วยมาเลย และอย่างถ้าเราให้คำตอบเขาไปหรือถ้าเราเลือกอะไรที่มันไม่ตรงความเห็นกับเขานะ เขาก็ เริ่มจะกดดันให้เราเลือกในแบบที่เขาเลือกอะหรือเขาต้องการคำตอบในแบบที่เขาได้ยินเข้าใจเปล่า และแม่งอย่างนั้นเขาจะมาถามความคิดเห็นเราเพื่ออะไร คือคนเนี้ยตั้งแต่เรื่องเล็กไปเรื่องใหญ่เลยไหมอะคนคนเนี้ย แล้วก็มีไพ่7เหรียญนะคะเขารู้สึกยังไงกับคุณเนี่ย คือเขาต้องการให้คุณเลือกอะไรเนี่ยธาตุดิน มันอาจจะเป็นเรื่องอะไรก็ได้นะเป็นเรื่องสถานะก็ได้นะเนี่ย ถ้าดูจากตรงเนี้ยเขาอยากให้คุณชัดเจนในเรื่องของสถานะไหมว่าเราเป็นอะไรกันแล้วก็บางคนก็อาจจะเป็นการพูดคุยที่มันขัดแย้งกันไหมการพูดคุยอะไรที่มันไม่ลงรอยกันความคิดเห็นที่มันแตกต่างกันอย่างเงี้ยแต่เขาว่าพยายามจะให้เราอะ มีความเห็นที่เหมือนกันกับเขาอะ มันเหมือนเป็นการบังคับมันเหมือนเป็นการควบคุมยังไงก็ไม่รู้ว่าธาตุดิน นะคะคุณเป็นตัวของตัวเองอยู่แล้วอะถ้าคุณไม่ได้เห็นด้วยหรือถ้าคุณมีความเห็นต่างจากเขาคุณก็จะเป็นคนที่ ไม่เปลี่ยนแปลงความคิดเห็นของตัวเองอะแต่ถ้าจะมาปรับกันหรือแชร์ความรู้กันนะคะแชร์ประสบการณ์กันอะไรอย่างเงี้ยคุณโอเคนะแต่คือคนเนี้ยเขาต้องการให้คุณเหมือนกันกับเขาหรือพยายามจะทำให้คุณเป็นคนที่ใช่มากเกินไป จริงๆอะเขารู้ในไลฟ์สไตล์ในการใช้ชีวิตของคุณรู้ความคิดของคุณรู้ไอเดียของคุณนะคะเขารู้แหละว่าคุณคิดประมาณไหนคุณเป็นคนยังไง นะแต่เขาอะต้องการเปลี่ยนคุณเลยนะมันไม่ใช่แค่ปรับ อยากจะเปลี่ยนคุณให้คุณเป็นคนที่ใช่สำหรับเขาเลยอะค่ะ และนี่แหละอาจจะเป็นจุดที่ธาตุดินคุณหนีจากความสัมพันธ์นี้หรือเปล่า นะคะ7ถ้วยมาบอกอะไรเอ่ย The World เขาคิดว่าการที่เขาเปลี่ยนคุณน่ะมันจะ เป็นเจตนาดีและเป็นความหวังดีสำหรับคุณ จริงๆมันไม่ใช่นะ ถ้ามันเป็นความเจตนาดีสำหรับเขาจริงๆเขาต้องยอมรับในสิ่งที่เราเป็นไม่ว่าสิ่งนั้นมันจะมีข้อแตกต่างอะไรก็ตามแต่การปรับมันควรไงแต่การเปลี่ยนตัวตนกันเลยมันไม่ใช่ แต่เขาต้องการเปลี่ยนแบบนั้นเลยอะค่ะ ถ้าสมมุติว่า เขาต้องการคนแบบไหนทำไมเขาจะต้องมาโฟกัสที่เราทำไมเขาไม่ไปหาคนอื่น ในแบบที่เขาต้องการจะให้เป็นน่ะมันง่ายกว่าไหม คนที่เป็นโดยแบบธรรมชาติในแบบที่ไม่ต้องมาเปลี่ยนแปลงอะไรมันน่าจะง่ายกว่านะ อะฮะทำไมจะต้องเป็นคุณล่ะ ทำไมเขาจะต้องเจาะจงว่าจะต้องเป็นคุณทั้งๆที่เขาเองก็รู้แล้วไม่ใช่หรอว่าคุณอาจจะไม่ใช่สำหรับเขา หรืออาจจะไม่ได้ perfect สำหรับเขาก็ได้นะคะ แต่คุณน่ะสำหรับตัวคุณเองนะคุณมองว่าตัวคุณน่ะ สร้างตัวตนตัวเองขึ้นมาเพื่อทำให้ตัวเองประทับใจไม่ใช่สร้างตัวตนของตัวเองขึ้นมาเพื่อให้ถูกใจเขาไง เขาจะ take action ยังไงกับธาตุดินต่อไปหลังจากนี้ เขาจะ take action ยังไงต่อธาตุดินหลังจากนี้ 9ถ้วยนะคะ 9ถ้วย 9ดาบ เขาก็จะสไตล์แบบว่า ไม่เป็นไรหรอกเขาอยู่ได้นะ แต่คือคิดมากเรื่องคุณทุกวัน คือภายในเขาอะภายในเขาเหมือนอยากเอาชนะธาตุดินอะความรู้สึกอะ หนึ่งไม้นะเห็นไหมหนึ่งดาบเข้ามา เขาอยากเอาชนะธาตุดินจริงนะ อยากเอาชนะ แล้วเขารู้สึกว่าคุณน่าจะเป็นคู่ดีเบตที่ดีที่สุดสำหรับเขาอะที่เขารู้สึกว่ามันมันดี ชีวิตมันมีสีสัน เป็นคนที่ชอบควบคุมนะเนี่ย คนคนนี้เอาจริงๆ แล้วดูเหมือน action ของเขาจะไม่ยอมแพ้ง่ายๆด้วยอะเหมือนเขาพยายามจะเปลี่ยนความคิดคุณ เปลี่ยนจิตวิญญาณ เปลี่ยนตัวตนของคุณเลยไหมอะคนคนนี้ มันเป็นขนาดนั้นเลยเหรอเนี่ย นี่คือสิ่งที่เขาจะ action นะคะ คือตอนนี้เขาพยายามหาจังหวะหาโอกาสเพื่อที่จะเข้าหาคุณอยู่นะเนี่ย คือพูดง่ายๆเลยอะหาจังหวะเพื่อเข้ามากวนประสาทคุณหรือ test ระบบอะไรธาตุดินอีกแล้ว คือตอนนี้ธาตุดินคุณหนีแล้วค่ะ คุณหนีจากความ toxic นะ ไม่ได้แปลว่าคุณแพ้นะ การหนีของคุณน่ะ แต่เพราะว่าคุณไม่อยากรู้จักตัวตนของเขาไปมากกว่านี้หรือเปล่า ถ้าคุณรู้จักเขาไปมากกว่านี้ คุณกลัวว่า วันนั้นน่ะมันจะถึงเวลาที่คุณจะตัดเขาออกไปจากวงจรชีวิตจริงๆอะ มันน่าจะเป็นเรื่องนิสัยเรื่องความเข้ากันไม่ได้ในเคมีบางอย่าง เคมีอะไรที่คุณเข้ากันไม่ได้ มันก็คือเข้ากันไม่ได้แบบ ทะเลาะกันขัดแย้งกันขนาดนั้นเลยนะ แต่ถ้าจุดไหนที่มันเข้ากันได้คุณก็เข้ากันได้ดีมากๆ แต่จุดที่เข้ากันไม่ได้อะคือ มันก็มีความคิดเห็นที่แตกต่างแบบที่ไม่ยอมรับกันเลยอะค่ะ แต่เขาอะต้องการเปลี่ยนคุณด้วย แต่คุณไม่ต้องการให้ใครมาเปลี่ยนเพื่อคุณ แต่ถ้าเป็นการปรับจูนกันที่สมดุลกันน่ะ คุณยังโอเคกว่าเปลี่ยนตัวเองเลยนะ จะเป็นแบบนั้นเนี่ย ธาตุดินคุณรู้สึกยังไงกับเขา ขอ energy ความรู้สึกของธาตุดินหน่อยละกันว่า ตัวคุณน่ะ คุณรู้สึกยังไงกับเขาคนนี้ คุณรู้สึกยังไงกับเขาคะ ราชินีดาบ คุณมองว่าเขาชอบใช้อำนาจอะ ชอบข่มปะ ชอบข่ม นี่เห็นไหม ราชาไม้เท้า คืออยากจะเอาชนะอะ 10เหรียญ คือเขาจะมาเอาอะไรกับคุณน่ะ จะมาแข่งอีโก้อะไรกับคุณก็ไม่รู้อะ แล้วทำไมเขามองว่าเราเป็นคู่แข่ง เนี่ย แล้วก็มีไพ่9ไม้เท้า เขาชอบควบคุม คุณรู้สึกได้แบบนั้นเลย คุณรู้สึกว่าเขาพยายามทำตัวเองให้เหนือกว่าคุณนะ ประมาณนั้น เป็นการ พยายามทำตัวเอง เหมือนพยายามมีคุณค่า แต่อาจจะ ใช้เราอะ เพื่อปีนขึ้นไปเปล่า เพื่อปีนขึ้นไปให้เราเห็นคุณค่าในตัวเขา อะไรประมาณเนี้ย ไม่รู้ว่าเขามีปมอะไร คุณมองว่าเขามีปมอะไรหรือเปล่ากับชีวิตของเขา ทำไมจะต้องมาเอาชนะคุณ ซึ่งจริงๆแล้วว่าธาตุดิน คือจะมาเอาชนะคุณหรือเอาคุณลงจากตรงเนี้ยไม่ได้แน่นอน เพราะคุณจะไม่ยอมเปลี่ยนอะไรทั้งนั้น แต่เขาอะเหมือนกับต้องเอาชนะคุณให้ได้อะ เหมือนเขาอาจจะมองว่าคุณคือด่านหนึ่งที่ยากอะ แล้วเขาอยากจะปีนขึ้นไปอะ คืออยากจะทำตัวเหนือกว่า อยากเอาชนะ อยากควบคุมอารมณ์ประมาณเนี้ย อยากให้คุณอยู่ภายใต้บังคับบัญชาของเขา แต่คือเขาเล่นผิดคนไง แต่ไม่ใช่กับคนธาตุดินแน่ๆ เข้าใจคำว่าดินเปล่า ธาตุดินเป็นคนมั่นคง เป็นคนที่มีพลังเยอะ ฉะนั้นคุณเองก็ไม่ใช่ว่าคุณจะไปอยู่ภายใต้อานัตของเขา เขาจะมาควบคุมอะไรคุณง่ายๆ มันเป็นไปไม่ได้ไง แต่เขาเป็นคนแบบนั้นนะคะ เขาน่า ถ้าเขากลับมา ถ้าเขากลับเข้ามาในชีวิตคุณน่ะ กวางมองว่าเขาก็จะเป็นลักษณะแบบนั้นแหละ ถ้าเขาอยากควบคุมคนอื่นขนาดนั้น ทำไมเขาไม่ไปหาคนที่อ่อนแอกว่านี้อะ คุณไม่ได้อ่อนแอขนาดนั้นไง ธาตุดิน คุณไม่ใช่คนอ่อนแอเลยก็แล้วกัน นะคะ คุณเป็นคนที่เขากระชากคุณไม่ลงด้วย แต่คุณอาจจะเป็นคนหนึ่งที่เขารู้สึกน่าท้าทายเปล่า 9ไม้นะคะ เนี่ยเห็นเปล่า Devil เขาไม่ใช่ safe zone ของเราจ้ะธาตุดิน <chuckles> เขาคนนี้ไม่ใช่ safe zone ของเรา คือไม่ต้องกลับมาจะดีกว่า ถ้ากลับมามันจะต้องมีแรงกดดัน Devil เข้ามาเลย มันจะต้องมีข้อผูกมัดมีอะไรแบบเนี้ยเข้ามานะคะ ให้คุณได้แบบเป็นโรคประสาทเสมอกับคนคนนี้ เหนื่อยอะ เจออะไรก็ไม่รู้ แล้วคุณจะเอายังไงกับเขาคนนี้ธาตุดิน ขอดูความรู้สึกลึกๆของธาตุดินว่า แล้วคุณจะเอายังไงกับเขาคนนี้ คุณคิดว่าคุณจะไปต่อไหมล่ะ 10ถ้วยนะคะ เด็กไม้ คุณก็จะพยายามทำดีที่สุดนะ แต่8ถ้วยเข้ามา มีโอกาสที่ธาตุดินจะหันหลังนะเนี่ย ฮาโล เอ้ย High Priestess นะคะ แล้วก็มีไพ่อัศวินเหรียญ จริงๆอะ ตัวธาตุดินคุณไม่ได้อยากจะออกจากความสัมพันธ์นี้ไปเลยโดยที่คุณไม่แก้ไขมันนะ แต่ถ้าแก้แล้วมันไปต่อไม่ได้ คุณก็ต้องรักษาพื้นที่ความรู้สึกของตัวเองแล้วล่ะ High Priestess อัศวินเหรียญเนี่ย คุณก็ต้องหันมารักตัวเองแล้วล่ะ รักษาใจตัวเองแล้วล่ะ ถ้ามันไม่ไหวจริงๆอะ คือ คุณน่ะจะพยายามแก้ไขก่อนเหมือนพยายามให้คือพยายามทำทุกอย่างให้มันดีที่สุดก่อนแต่มันต้องมีสมดุลนะไม่ใช่ว่าคุณ จะต้องทำตามใจเขาทุกอย่างแต่ถ้าเงื่อนไขของเขาอะไรที่มันมากเกินไปแล้วคุณรู้สึกว่าคุณไม่ไหวคุณรับไม่ไหวคุณก็ถอยเหมือนกันเนี่ย8ถ้วยแต่ถ้าธาตุดินคุณจะตัดใครอะสำหรับคุณมันไม่ได้ง่ายนะคุณใช้ความอดทนสูงกับความสัมพันธ์นั้นคุณจะเรียนรู้แล้วก็ทำความเข้าใจแล้วก็เหมือนกับฟังเขาอะว่าเขาต้องการอะไรแล้วเราพอที่จะปรับให้เขาได้หรือเปล่า ปรับนะไม่ใช่เปลี่ยนสำหรับคุณน่ะ นะคะถ้าอะไรที่มันปรับได้ก็คือได้อะแต่ถ้าจะมาเปลี่ยนกันแบบนี้คงจะไม่ไหวสำหรับคุณและถ้าคุณรู้สึกแย่มากๆหรืออึดอัดมากๆนะ High Priestess เนี่ย อัศวินเหรียญเนี่ยคุณจะกลับมาเป็นตัวของตัวเองทันทีแบบ 100% แล้วคุณจะไม่ปรับอะไรให้เขาอีกแล้วอะค่ะ แล้วแนวโน้มที่ธาตุดินจะเดินออกมาจากตรงนั้นน่ะ มันเป็นการค่อยๆ move on มากกว่านะ อาจจะเริ่มจากการที่คุณเงียบขึ้นนิ่งขึ้น นะคะเริ่มจะไม่ connect กับเขา ถ้าธาตุดินเงียบไปเมื่อไหร่แล้วคุณไม่ค่อย connect กับเขาเมื่อไหร่นั่นแหละค่ะมันเป็น วิธีการที่คุณจะค่อยๆถอยออกอะเพราะคุณไม่สบายใจในพื้นที่นั้นน่ะความสัมพันธ์อะไรก็ตามถ้าคุณรู้สึกว่ามันไม่ใช่ safe zone มันไม่ใช่ปลอดภัยในจังหวะนั้นในสถานการณ์นั้นธาตุดินคุณจะถอยทันทีค่ะคุณจะไม่อยู่ตรงนั้นแน่นอน แต่มันก็ไม่ใช่แค่ว่าถ้าสิ่งนี้มันเกิดขึ้นครั้งเดียวแล้วคุณจะออกไปจากชีวิตเขาเลยไม่ใช่ เรื่องราวเหล่านี้มันจะต้องเกิดขึ้นซ้ำๆคุณจะต้องแบบรู้สึกไม่ปลอดภัยเกิดขึ้นหลายๆครั้งซ้ำๆอะค่ะ จนสุดท้ายอะเดี๋ยวคุณก็ออกมาได้เองไม่ครั้งไหนก็ครั้งไหนสักครั้งหนึ่งนั่นแหละมันจะเกิดขึ้น ขอบทสรุปหน่อย ราชินีถ้วย กวางมองว่าความสัมพันธ์เนี้ย ความรู้สึกเขาความรักของเขาเนี่ยหลงเหลือมีใจเราหลงเหลือแค่ไหนมันเป็นความรู้สึกแบบอยากครอบครองมากกว่าที่จะทำความเข้าใจในความเป็นตัวเรา ก็คือเขาแค่อยากให้เราเป็นในแบบที่เขาต้องการนะ แต่เขาไม่ได้ยอมรับในความเป็นตัวตนของเราจริงๆนะธาตุดิน คุณอาจจะไปถูกสเปคเขาหรืออะไรก็แล้วแต่คือสเปคมันใช่แต่แนวคิดการใช้ชีวิตหรือการวางแผนมันอาจจะไม่เหมือนกันแล้วเขาอยากจะเปลี่ยนความคิดของคุณน่ะ เปลี่ยนความคิดทัศนคติในความเป็นตัวตนของคุณนี่คือสิ่งที่เขาจะเปลี่ยนนะคะ ฉะนั้นความสัมพันธ์เนี้ยมันเหมือนเขาต้องการจะครอบครองอย่างเดียวแต่ไม่ได้เข้าใจในความเป็นตัวตนของคุณจริงๆค่ะ โอเคนะเรามาดูราศีที่เกี่ยวข้องนะกวางเห็นเป็นชาวเมษนะคะเป็นชาวมีนเป็นชาวมังกร เป็นชาวธนูนะ เป็นชาวกรกฎนะคะ นอกนั้นราศีธาตุอะไรก็ได้นะขอบคุณนะคะที่ติดตามกันมาตลอดนะโอกาสหน้าเจอกันใหม่นะคะใน EP ถัดไปสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะบ๊ายบาย